เวทีเลยค่ะ
เชิญเลยครับพี่ โอ้โห
คุณพ่อ สวัสดีค่ะพี่พี
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้
นะแต่ว่าดูแล้วเพลินมากจริงๆ
เคยดูไหม
ดูเมื่อคืนนี้เลยสดๆร้อนๆพี่มิกไปหาคอนเทนต์แต่ละอย่างจากไหนมาบ้างฮะ
จริงๆเป็นคนใช้ชีวิตอยู่กับรถเยอะอยู่แล้วนะครับก็ พอเราได้โอกาสจากช่อง 7เนี่ยช่วยกันทำเนี่ย
ที่อยู่มายาวนานถึง 10 ปี แล้วก็แน่นอนนะคะ เร็วๆนี้จะได้เจอกับ MasterChef Celebrity Thailand Season 3 นะคะ รับรองว่าครัวจะลุกเป็นไฟแน่นอนค่ะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับดาราที่จะมาร่วมแข่งขันด้วยนะคะ
โอเคครับผมขอบคุณทีม MasterChef ประเทศไทยครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับประยุขอบคุณครับผม
น้องเป่าเป้บอกว่าครัวจะลุกเป็นไฟแน่นอน
อยากจะชวนไปเล่นละครเลยดูออร่า
สวยเนอะ
เออสวยมาก
เชฟแล้วก็ Iron Chef ที่อยู่มายาวนานถึง 10 ปี แล้วก็แน่นอนนะคะ เร็วๆนี้จะ
ค่ะ
นะครับ
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยนิสามีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบแล้ว คือปลดหนี้ร้องแลกหนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ครับก็ปรับเปลี่ยนตามความนิยมของคนไทยนะครับ ตอนนี้รายการเพลงก็คนไทยก็ชอบฟังเพลง
ค่ะ เวทีเลยค่ะ
โอ้โห
คุณพ่อ สวัสดีค่ะพี่พี
ครับสวัสดีครับ
วันนี้